โอ้ โอ้โฮ ดูนี่ <chuckles> ดูนั่น <giggles> นี่ค่ะ <chuckles> อยู่ตรงนู้นเป็นสีเหลือง นี่ไงเห็นไหม เขาไม่กิน นี่ยังไม่งามนะใบมันน่ะ โอ้ ดูแก่นตะวัน แก่นตะวันเคยดูใน YouTube เดือนพฤศจิถึงจะเก็บได้ค่ะ ถึงจะเก็บได้ อ๋อ โอ้ เขา เขากำลัง เขากำลัง คลีนแปลงเขา นี่อะไร นี่อะไรก็ไม่รู้ นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นฟักแม้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย น่าจะเป็นฟักแม้ว ใบมันแบบเนี้ย ไม่รู้นะ ไม่ มองไม่เห็นลูกมัน มันเทศปลูกไว้เก็บยอดกิน อันนี้ไม่บอกก็รู้คือโอบะหรือชิโสะ เนี่ยค่ะ มันจะต่างกัน ใบมันจะ ใบมันจะมีแฉกแบบเนี้ย เนี่ยคือโอบะ ไม่ใช่งาเกาหลี ไม่ แต่อันนี้น่าจะเป็นงาเกาหลี เห็นไหมคะเนี่ย อันเนี้ยใบมันจะอย่าง กลิ่น กลิ่นชิโสะมันจะคล้ายผักกะแยง ผักกาดหัวเยอะนะ เนี่ยค่ะงาเกาหลี อ้าย ฟักแม้ว ลูกยังเล็กอยู่ ใช่ เมื่อกี้ฟักแม้วจริงๆ โอ้โฮ ทำไงจะได้ น่า วันนี้ขอให้เดินเจอบ้านผู้หญิงคนนั้น มันต้องใช้เวลาเดินนาน ต้องเดาซอยค่ะ เพื่อที่จะเจอบ้านผู้หญิงคนนั้น เขาจะเก็บเม็ดของถั่วแปบสีม่วง มันหวานจริงๆ ไม่มีขายนะคะ มันไม่มีเม็ดขาย เขาเอามาจากเมืองจีน หวานจริงๆ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ดอกไม้ เนี่ยนี่โคมญี่ปุ่นหรือเปล่า โคม โคมญี่ปุ่นนะ โคมญี่ปุ่นหรือเปล่า ใช่ ใช่จริงๆค่ะ <chuckles> รู้จักปลูกนะ อันนี้ดอกไม้ไม่รู้เขาปลูกทำไม ดูสิ ดอกงา งาเกาหลี โอ้โห ดูผักกาด โอ้โห ผักกาด ดูผักกาดเขาสิ เขาปลูกได้งามจังเลยอะ ผักกาดขาว ผักกาดห่อหรือเปล่าเนี่ย แต่ทำไมมันไม่ห่อ มันไม่ห่อค่ะ เอ๊ะ ทำไมเหมือนภาพยังซูมอยู่ มันไม่ห่อ แต่ปลูกได้งามนะเนี่ย อันนี้ผักกาดหัว โห ไม่ได้กินหรอก มันถี่เกิน ถี่เกิน ปลูก ปลูกถี่เกินไป อันนี้คืองาเกาหลีค่ะ เห็นไหมใบมันจะต่างกัน โอ้โฮ ดูนี่อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ รู้แล้ว ผักที่มันเป็นจืดๆเค็มๆค่ะ ผักกาดแบบหนึ่งค่ะ แต่มันเป็นจืดๆเค็มๆ งาเกาหลีเนี่ยเขาจะเก็บใบล่างขึ้นมา เก็บขึ้นมา ขึ้นมา อืม โอ้โฮ โอ้โฮ เห็นจั่งซี้อยากกิน อยากกินข้าวกับป่นกบป่นเขียดเด้ แล้วก็กินผักกับ แต่อันนี้มันบ่แม่นผักกาด มันบ่แม่นผักกาดน้อยค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ดูแปลงนี้ ผักกาดหัว หัวผักกาด ผักกาดหัว หัวผักกาด อันนี้ อันเนี้ยค่ะ ผักชีน้ำ นี่หอม ผักกาดหัวอีกแล้ว ผักกาดหัวอีกแล้ว ค่ะ บานชื่น อ๋อ ปลูกผักกาดหัว อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นไม้ประดับ มันกินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะงาเกาหลี นี่ก็งาเกาหลี เนี่ยใบมันจะอย่างเงี้ย มันคาว ไม่ชอบกิน มัน โอ้โฮ โอ้ อยากได้จังเลยอะ แต่มันไม่แก่ ดูสิ โอ้ มันหวานอร่อยจริงๆค่ะ อยากได้จังเลยอะ